ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้หญิงจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ OK Herbal นะคะ เป็นแชมพูปิดผมขาวนะคะ ตัวนี้คือสระผมนะคะ ใช้สระผมเพื่อปิดผมขาวนะคะ แต่ผมของหญิงตอนนี้มันเป็นออกสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ คือหญิงอะไปย้อมข้างในไง ให้มันเป็นสีน้ำตาล แต่ข้างบนเนี้ยก็เป็นสีดำปกติ ออกสีน้ำตาลเข้มไม่ใช่ดำปกติสิ ทุกคนหัวหัวหางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าหลังใช้เจ้าตัวนี้ไปนะคะ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะปิดผมสีผมได้ดีไหมนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิธีใช้นะคะก็คือง่ายมากนะคะ ก็ทำผมให้เราแบบหมาดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ชโลมให้ทั่วศีรษะเหมือนสระผมปกติเลยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงก็ทำผมให้หมาดแล้วนะคะ คือเขาก็จะแถมถุงมือมาด้วยนะคะ สองถุงนะคะ แล้วก่อนที่เราจะเอาแชมพูนี้ไปบีบลงภาชนะ แล้วก็คนๆให้มันเข้ากันก่อนที่จะมาขยี้ขยี้ขยี้หัวเรานะคะ บอกเลยนะคะว่าตอนนี้ผมข้างในหญิงอ่ะมันช็อตนะคะ มันช็อตเห็นไหมคะ เป็นวุ้นๆเลยเนี่ย หญิงก็เลยไม่กล้าไปใช้สีย้อมผมพวกปกติอะค่ะ นี่ช็อตเพราะอะไรนะคะ คือหญิงอะไปยืดผมมาแล้ว และก็ไปกัดสีนะคะ กัดสี และก็ย้อมผม ย้อมผมนี่ประมาณกัดสองรอบนะคะ ย้อมผมก็สองรอบนะคะ ย้อมแค่ตรงเนี้ยสองรอบ มันก็เลยทำให้เกิดการช็อตนะคะ ช็อตแค่ตรงนี้นะคะ ตรงอื่นก็ไม่ได้เป็นอะไร เนี่ย ตรงเนี้ยช็อตหนักมาก ฉะนั้นทุกคนอย่าหาทำแบบหญิงนะคะ ถ้าไม่อยากเสียใจ ค่ะ หลังจากที่เราบีบแชมพูลงมาแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องใช้พวกโลชั่นหรือว่าวัสลีนนะคะ ทารอบๆกรอบหน้าของเราก่อนนะคะ ทุกคน กลัวมันเปื้อนนะคะ ตรงไหนที่คาดว่ามันจะโดนนะคะ ก็ทาทาไปเลยนะคะ ค่ะ หลังจากทาวัสลีนเสร็จแล้วนะคะ หญิงก็จะเอาผ้าคลุมมาคลุมไว้นะคะ คลุมเสื้อ เพราะว่า เออถ้าสมมติว่าใครที่จะอาบน้ำก็สามารถทำได้ง่ายมากเลยนะคะ แต่เนี้ยหญิงทำถ่ายคลิปด้วยไง ก็เลยไม่สะดวกนะคะ อ่ะ ทุกคนหลังเสร็จแล้วนะคะ ปึ๊บ ใส่ถุงมือเลยครับ ตะกล้องจะแบบเอียงๆหน่อยนะทุกคน นี่ไม่มีขาตั้งกล้อง อ่า นี่คือใช้มือคนไปเลย ค่ะ ต่อไปหญิงก็จะชะโลมลงบนผมเราเลยนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่า <laughs> ก็ขยี้ขยี้ไป โอ้ กลิ่นไม่ กลิ่นไม่ฉุนเลยนะทุกคน กลิ่นมันหอมนะ ขยี้ให้มันเกิดฟองนะคะทุกคน ค่ะทุกคนก็ขยี้ขยี้ไปนะคะ ขยี้ให้ทั่วหัวเลยนะคะ ของหญิง ซื้อมาน้อยหรือเปล่า ทำอะไรผิดพลาด มันมีฟองนิดนึงอ่ะ ในกล้องอาจจะไม่เจอ อาจจะไม่เห็นนะคะ หญิงก็ขยี้ขยี้แบบนี้ ให้มันทั่วเส้นผมเรานะคะ มันจะได้ไม่กระดำกระด่าง แล้วก็ทิ้งไว้สัก สิบห้านาทีนะคะ ถ้าสมมติใครที่อยากให้มันติดทนนานนะคะ แนะนำให้ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะทุกคน นี่เลย ก็ขยี้ไป เดี๋ยว เอ่อ พอครบ หญิงจะทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ พอครบ สามสิบ นาทีแล้วมาดูกันว่าผมมัน จะเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะว่าสีมัน เริ่มดำแล้วอะ ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมา สิบห้า นาทีแล้วนะคะทุกคน ดูทำเลอะใส่หน้าตัวเองดีที่ทาวาสลีนไว้ ผมก็ดำแล้วนะทุกคน ให้ดูชัดๆ เดี๋ยวรอดูตอนล้างดีกว่า เผื่อแบบมีตรงไหนที่หลุดไปบ้าง ค่ะทุกคนตอนนี้ก็สระผมเสร็จแล้วอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ พร้อมนอน เราก็จะเป่าผมให้แห้งกันนะคะ แล้วก็มาดูกัน เดี๋ยวหญิงจะมารีวิวตอนปิดท้ายคลิปนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะทุกคนนี่ก็เสร็จสิ้นภารกิจของเรานะคะ คือบอกเลยว่ามันดำนะคะทุกคน มันติดผมดีและผมอะไม่ไม่แห้งอะคือ จะว่ายังไงอะเวลาเราย้อมผมใช่ปะ ผมเรามันจะแห้งสักๆอะแต่ตัวนี้มันรู้สึกว่าเอ้ยผมมันก็ยังนุ่มนะเว้ย แล้วก็มันก็แบบ เอ่อทำแบบมีสารสกัดจากธรรมชาติอะไรพวกนี้พวกอัญชันพวกโสมอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะไม่ทำลาย เส้นผมเราเราส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันนุ่มนะพกพาสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่สระนะคะ เหมือนเราสระผมทั่วๆไปเลยนะคะ กลิ่นของ OK Herbal เนี่ยมันมันไม่แรงไม่มีกลิ่นแบบเหม็นหรือว่าฉุนนะคะทุกคน โอเคนะ อันนี้โอเคโอเคมากๆ ราคาก็ถูกนะคะทุกคนหญิงซื้อมาในราคา สี่สิบห้า บาทเองมั้งอยู่ร้านขายของชำข้างล่างคอนโดเนี่ย เออ แล้วก็หาซื้อง่ายตามเซเว่นก็มีขายนะคะ ห้างสรรพสินค้าก็มีขายและปิดผมขาวได้ดี อันนี้ขนาดผมเป็นสีอะแล้วกัดสีผมอะ เนี่ยยังดำติดสนิทแบบนี้เลยทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนใครที่มีปัญหาผมหงอก หรือว่าทำสีผมมาแล้วฉันแบบ ไม่โอเค อยากย้อมเป็นสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็แนะนำ OK Herbal ได้นะคะ ว่ามีสองสีนะคะ ก็คือสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ ใครที่มีแชมพูดีๆมาแนะนำนะคะ แชมพูปิดผมขาวหรือว่ายาย้อมผมต่างๆ ที่อยากให้หญิงเอามารีวิวก็สามารถแนะนำหญิงได้นะคะ สำหรับวันนี้หญิงก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย